ฮัลโหลวันนี้นะคะ เป็นคลิปพิเศษเร่งด่วนอีกแล้วนะทุกคนเนื่องจากว่า สองสาม วันที่แล้วมั้ง เออนะไป จิ้มได้มา ก็ไม่เชิงว่าจิ้มได้มาหรอก ไปลงทะเบียนได้มากับนี่นะคะ น้อง Watsons Elite Box นะคะ ก็คือกล่องที่เขาจะให้ลงทะเป็นว่าเป็น Elite ก่อน แล้วก็ให้ลงทะเบียน เอ่อ เพื่อแย่งชิงน้องแบบ Surprise Box นะคะ ว่าในกล่องเนี้ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งนัทก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็เป็น Watsons Elite มานานมากแล้วนะคะ นานมากๆๆๆๆเลย แต่ว่าเพิ่งได้กล่องเนี้ยมาเป็นกล่องที่สองนะทุกคนมันช่างยากเย็น เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแกะให้ดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ไป คัตเตอร์นะคะ ไปแกะกัน นี้เลย <laughs> ขอวางก่อน ไม่ถนัด แต่ว่าเราถนัด แต่ว่าเราถนัดกรีดกล่องมากนะทุกคน เพราะว่า ซื้อออนไลน์จนแบบว่าช่ำชองมาก <laughs> อ่ะ มา เปิดกล่องออกมานะคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้ดู เปิดกล่องออกมานะคะ น้องมี มีอันนี้นะ ready for rainy season อ้าว แกะออกไม่ได้นะคะ ก็เป็นกล่องสีดำเดี๋ยวนะ เอาออกมาให้ดูนะ เป็นกล่องในกล่องอีกที แล้วในกล่องนี้ก็จะมีกล่องอีกทีนึง <laughs> ไม่ใช่นะ อ่ะ แกะ แกะนะคะ นี่ก็แกะพร้อมกันแล้วก็ไม่ได้เปิดดูเลยนะ ห้าวิธีเตรียมตัวรับหน้าฝนนะคะ อือฮะ โอเค anyway แล้วก็เป็นการ์ดเหมือนเดิม นะ ใบใหญ่มาก ซึ่งเห็นหรือเปล่า ต้องสูงกว่านี้ ในกล่องนะคะ รอบนี้นั้นก็ได้ ได้น้องมาส เป็น บาโนกิ Damage Skin Mask นะคะ กำลังอยากลองพอดีเลยหนึ่งชิ้นนะ เขามีอะไรให้เราบ้าง ก็มีเต็มกล่องอยู่นะ มีน้อง ลิปพิชี่นีเวียนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็มาสอีกอันนึง อุ๊ย อันนี้อันใหม่หรือเปล่า ไม่เคยเห็น อืม นะคะ Mediheal Shooting Mask นะคะ ไปสามชิ้นแล้วนะ ชิ้นที่สี่ก็เป็นมาสเหมือนเดิม ทำไมให้มาสมาเยอะจัง และที่เหลือก็เป็นขวดขวดแล้วนะ อุ๊ย ชิ้นนี้ลูกจะถูกใจลูกเป็นพิเศษนะจ๊ะ เพราะว่า ดิฉันชอบลิปสติกมากนะ ถึงแม้ว่าจะใส่แมสตลอดวัน ดิฉันก็ชอบลิปสติก อันนี้เป็นของสะสีนะคะ Sugar Rush สีเบอร์ ศูนย์สาม Papaya นะคะ ไม่รู้ว่าเห็นไหมมัน อ่ะ นะคะ แล้วก็มีเจอเก้นที่เป็นแบบแล้วก็ค่อนข้างจะชอบเนื่องจากว่าผิวค่อนข้างแห้งนะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีมากๆเลย เราได้โลชั่นมาใช้ไม่ต้องสั่งซื้อแล้ว <laughs> แล้วก็อันนี้เป็น Mercy Vitamin C นะคะ ไม่เคยใช้เหมือนกัน เราเอามาลองดู แล้วก็ โอ้อันนี้พัน wrap แบบว่า bubble wrap มาด้วยนะ Vaseline Dry Serum อ๋อ เป็นเซรั่มแบบ underarm มั้งใช่ไหมเออเออเป็นเซรั่ม underarm นะคะ ซึ่งนั้นมีอยู่หลายขวดมากแล้วนะทุกคน แต่ก็รู้สึกดีที่เอามาตุนเอาไว้ หน้าฝนจะได้ไม่ต้องออกไปไหนนะคะ แล้วก็อันนี้วิอันนี้ อันนี้ อันนี้น่าใช้มากทุกคน ดีโปรแกรมนะคะ Acne Care Lotion เออ รู้คือเป็นยี่ห้อที่อยากลองมาก แต่ก็ไม่ได้ลองสักที เพราะอึกอักอึกอักอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ก็จะได้เอามาลองกันสักทีนะว่ามันดีไม่ดี ถ้าดีก็จัดไปนะคะ ไปจัดอีก ก็อันนี้นะ อันนี้ อันนี้ชอบมากนะทุกคน แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ พัน bubble wrap มาอีกแล้ว ขอวางกล่องก่อนเพราะหนักมาก เอ่อ อันนี้เป็น L'Oreal Dream something something เดี๋ยวก่อน ปลายผม อ๋อ เป็นเหมือน Leave On นะ เดี๋ยวนะแกะให้ดู แกะออกมาจากห่อเลยแล้วกัน เราไม่เคยใช้อันไอตัวอ๋อ เมื่อก่อนเคยใช้นะตัว Leave On ที่มันเป็นของ Sunsilk ที่แบบว่าเพิ่งออกตอนนู้นเพิ่งออกคือแบบมันกี่สิบปีมาแล้วทุกคนเอ้ย นานมากแม่เจ้า เขารู้หมดว่าฉันแก่ อ่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นทรีทเมนต์สำหรับผมยาว ก็ดันรู้ด้วยว่าเราผมยาว เออ <laughs> นะ เดี๋ยวจะลองใช้ดูเนาะ เป็นแบบที่ไม่ต้องล้างออกนะคะ น่าจะดี เขาบอกว่า save ปลายผมสามเซนนะ ปลายผมสามเซนจะดีขึ้นใช่ไหมคะ วันนี้ใช้กล้องมือถืออัดนะ เนื่องจากว่าแบตกล้องอันอีกอันที่เคยใช้ลงคลิปปกติมันหมดแล้วเราลืม แล้วเราลืมชาร์จนะทุกคน <laughs> ก็เลยต้องใช้กล้องมือถืออัดไว้ก่อนนะคะ นี่อันนี้เป็น underarm ที่บอกเมื่อกี้นะ น่าสนใจมากทีเดียว เพราะปกตินะไม่ได้ใช้รุ่นนี้นะ จะใช้เอ่อตัวสีชมพูอะที่มันแบบอะไรสักอย่างอะกลิ่นหอมดีนะคะ แล้วก็ใช้ได้เลยทีเดียว อันนี้เดี๋ยวเอาไปลองดูของใหม่ แล้วก็อันนี้ที่น่าลองมากนะคะ โอเค ได้มาหนึ่งสองสามนะสามชิ้นสี่ชิ้นนะคะห้าชิ้นหกชิ้นนะ แล้วก็มาสิบสามชิ้นเจ็ดแปดเก้าทั้งหมดสิบชิ้นนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าเราเราได้ฟรี เราจะถือว่าเราได้ฟรี เพราะว่า เพราะว่าเราไม่ได้เสียอะไร <laughs> เนาะอาจจะเสียความรู้สึกนิดหน่อยตอนแบบว่าลงทะเบียนแบบสิบยี่สิบครั้งแรกแล้วไม่ได้อะไรเงี้ย หมดแค่นี้นะคะ Watsons Elite Box ก็ให้เรามาเท่านี้ แต่ว่าเราก็ต้องไปลุ้นกันเองนะว่าเราจะได้ลงทะเบียนทันหรือว่าลงทะเบียนไม่ทันนะคะ ซึ่งเขาก็จะเปิดให้ลงทะเบียนนะนั้นก็เขาก็จะส่งมาตามอีเมลอะไรอย่างเงี้ยนะว่าแบบเอ้ยวันนี้วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยให้รีบลงทะเบียนตอนสิบโมง ซึ่งจะเป็นสิบโมงของทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งก็จะเป็นสิบโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตื่นมาให้ทันนะทุกคน แล้วก็มาจ้องที่หน้าจอ เคล็ดลับก็คือ <laughs> อยากจะบอกเคล็ดลับเขาดีไหม เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าจิ้มได้ซะทุกครั้งอะเออ แต่ว่าตอนที่ได้อันเนี้ยก็คือเขียนเอาไว้ก่อนนะ แล้วก็ก๊อปแปะก๊อปแปะโอเคนะ เออประมาณนั้นนะวันนี้ก็นั่นแหละรีบเร่งมากเลยนะคะ คิวก็รีบเขียนแล้วก็มาถ่ายเลยทุกคนมันก็จะดูแปลกๆนิดนึง แต่ว่านั่นแหละ อันนี้ก็ วันนี้ก็หมดแล้วนะคะ หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วมาสั้นๆมากจริงๆนะ แล้วก็ รอคลิปเอ่อหลักๆต่อไปนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาตัดจริงๆทุกคนมัน มันไม่มีเวลาตัดเลยนะ ก็นั่นแหละ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย